ชมเกมการแข่งขันครึ่งหลังกันต่อครับ บอลอยู่ที่ด้านพี่นนท์ ให้มาฝั่งทางด้านขวาอย่างทางด้านเจ้าเอิร์ธเอาละครับเจ้าเอิร์ธมองแล้วขนาดเส้นไปให้ทางด้านปังปอน ปังปอนโยกแล้วมองหาเพื่อนคัดแบ็กมายังติดเซฟผู้รักษาประตูปัดออกหลังไปครับอย่างทางด้านเจ้าเพชร ให้สั้นๆมาอยู่ที่ ผู้เล่นของทางด้านพี่ขุนเดช เสียบอลทางด้านพี่เอกกี้แต่ยังตามไปเก็บได้ครับคืนมาให้กับด้านเอิร์ธ เอิร์ธลองยกมาแม่นจะด้วยดูดบอลลงแล้วก็ดีดข้ามคานออกหลังไป โอ้โหอย่างทางด้านเจ้าอันครับนี่แกจะเล่นเหนือชั้นครับแต่บอลข้ามคานออกหลังไปไกลเลยครับ เอาเลยครับบอลอยู่ที่ทางด้าน พี่ดล ให้มาที่ด้านเจ้าปอ ยัดมาที่แดนกลางแล้วก็โยกไปฝั่งซ้ายแล้วก็ลองใส่ซ้ายโก้ ผู้ตัดสิน อย่างทางด้านจักราวุธครับบอกว่าน่าจะฉลับออกหลังเป็นลูกตั้งเตะครับยกยัดมาในกรอบเขตโทษเสียบอลให้ทางด้านนี่แล้วก็ทีมงานของทางด้านแฟนและก็แฟนลี่อย่างทางด้านพี่เอกและเอกกี้เอกและเอกกี้ไม่ให้ให้สั้นไปตามเก็บมาปอกหาเพื่อนคืนมาแล้วจะพลิกไม่ยังจบไม่ได้ยังอยู่ที่ด้านเจ้าปอครับสวนกลับอย่างรวดเร็วแล้วก็โก้แม่
ครับโอ
อีกแล้ว เอาละครับชมเกมกันต่อครับ ยังคุกคีกันอยู่หน้าปากประตูครับลูกบอลลงได้สวยครับจังหวะนี้เจ้าปังปอนแม่เคลียร์มาอยู่ทางด้านดับเบิลเอ็กพลิกมาได้สวยแล้วก็แทง
ยังยังยัง
เอ้าโอ้ แทงทะลุช่องแต่คนละช่อง แม่แสดงว่าพีเอ็กแกมองผู้ตัดสินนี่เป็นผู้เล่นนะเนี่ย <laughs> โอ้โห แทงสวยครับจังหวะนี้ครับแต่ยังไม่มีผู้เล่นเอาละครับอยู่ที่แดนกลางปั๊มบอลมาได้สวยแล้วก็จะโต้กลับได้ไหมจะจบได้ไหมตั้งปั๊มใส่ซ้ายโอ้โห ยังอยู่
ปอขอโทษเขาเนี่ยปอ เออบุกนี่แม่
เอาละครับอยู่ที่ด้านพี่นนท์ครับ เป็นลูกทุ่มของทางด้าน เจเปิลอาหารตามสั่งครับอย่างทางด้านเจ้าเอิร์ธ ทุ่มไกลมาทุ่มไกลสั้นทีเดียวครับอีกทางด้านพีเอ็กเข้าซ้อมผู้รักษาประตูอย่างทางด้านเจ้าเพชรแล้วก็มองหาเพื่อนยังออกบอลเร็วไม่ได้ ให้สั้นๆมาเอาเลยครับโดนเพชรแดนบนนะโดนประกบสองคืนมาแม่ยังติดเท้าแต่แต่โตกลับมาแล้วเก็บจังหวะสองได้ปล่อยบอลไหลจังหวะนี้แล้วก็เรียบโอ้โห แหบอลมันใส่ก้อยออกหลังครับจังหวะนี้ครับนึกว่าตรงตะข่ายไปแล้ว โอ้สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยังไม่เสมอครับคู่นี้ ลูกทุ่มของทางด้านเจ้าปอเจเปิ้ลครับคืนมาที่ทางด้านพี่นนท์ พี่นนท์ให้มาตามนี่ช่องยังไม่ผ่านผู้เล่นของทางด้านแฟนลี่ยกมาแดนกลางเก็บบอลได้ยกกระดกมาผ่านมาโตกลับมาหนึ่งสองมาพี่เอกกี้ เฮ้ สองจังหวะซ้อนครับเอาเป็นลูกทุ่มครับปล่อยบอลตบระวังกันด้วยแล้วก็ฟา โอ้โหเกมบุกชุดใหญ่ๆของทางด้านแฟนลี่
แห้งง่ายเงี้ยแห้งง่าย
เอาเลยครับยังอยู่ที่ทางด้านเจเปิ้ลโอ้โห
เข้าเลยเข้า
นี่แหละครับคุณทีผมที เอ้ผู้รักษาประตูทั้งสองทีมนี่ไม่ธรรมดา เอาละครับอยู่ที่ทางด้านโจเอิร์ธคืนยัดมาพลิกได้สวยหันหน้าเข้ามาแล้วก็เลี้ยวลอย มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับครึ่งเวลาหลังครับนี่บุกอยู่เพลินๆครับโดนโต้กลับจังหวะนี้โดนนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ เอาละครับจะมีสักหนึ่งประตูหรือไม่ครับสำหรับทางด้านฟาลี่ แต่ผู้ตัดสินชี้บอกว่าน่าจะเป็นลูกเตะมุมครับที่มุมธงฝั่งทางด้านขวาเอาละครับแม่จะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับแม่บุกเพลินๆโดนโต้กลับไปแล้วหายเลย ใส่ซ้ายโอ้เรียบร้อยเอาเลยครับตีไข่แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองไล่มาแล้ว เอาละครับเป็นลูกเตะมุมที่มุมทงซ้าย แห่ติดทางด้านเจ้าเพชร ทุบออกข้างไปครับ วันนี้อากาศหนาวเย็นครับวันนี้หนาวไหมบางนัด หนาวไหมหนาวด้วยหดไหม หด อะไรหด หาม <laughs> ตรงๆเลยใช่ไหม เออ เราเป็นคนตรงใช่ไหมก็ต้องพูดตรงๆ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับนักกีฬาทุกๆท่านครับนี่ช่วงนี้หน้าหนาว เดี๋ยวไม่สบายครับเอาละครับอยู่ที่แดงกระดานครับปั๊มบอลมาเอาละครับยังอยู่ที่ทางด้านฟัลลี่อยู่ทางด้านพี่นิกจากบุญแสงแม่ตอกส้นมาอย่างคุกคิกกันอยู่ที่แดงกลางครับอย่างทางด้านนี้แหละครับกัปตันขุนเดชมองจะจบแล้ว
เย็ดเชี่ยไปไหม
ข้ามการออกหลังไป ลูกตั้งเตะจากปากประตูอย่างทางด้านเจ้าเพชรครับยกมาให้ทางด้านพีดับเบิลเอ็กพักอกลงได้มองหาเพื่อนดีดมาฝั่งทางด้านขวา ทางด้านพี่นิกเอ๊ ยังติดเท้าครับมาติดกระโหลกของทางด้านพี่นนท์ โอ้ยังช่วยไว้ได้ครับ ยังติดทางด้านพี่นนท์มาอยู่ที่น้องพิมพ์ เอาละครับโตกลับได้ไหมอยู่ที่ทางด้านเจ้าป๋อ เร็วทะลุตะข่าย ไอตัวนี้เร็วทะลุถุง
รอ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 ้ก่อน
โอ
เอาเลย
ความเร็วเป็นของปีศาจ เอาละครับไม่ให้มาก็ยังไม่ถึงพี่เอกครับยังได้เป็นลูกทุ่มอย่างทางด้านเจ้าเอิร์ธครับทุ่มมาถึงผู้รักษาประตูอย่างทางด้านเจ้ายะแล้วก็เปลี่ยนมาฝั่งทางด้านซ้ายอย่างทางด้านนี้แล้วก็พี่นนท์ เอ็น เค พี่นนท์ เอส เค สยามกิจครับนี่คืนไปแล้วเอาอยู่ที่ฝั่งทางด้านแดนซ้าย
เอาเลยทีมเข้าเลยอย่าไปรอเข้า
เอาละครับโยกขวา
เอาละ
แม่ขาอ่อนไปหนึ่งที เข้าสอบรักษาประตูอย่างทางด้านเจ้าเพชร เจ้าเพชรยกยาวๆมาให้ใคร ให้ทางด้านเจ้ายะผู้รักษาประตูอีกหนึ่งครั้ง เอ้านึกว่าเข้าที่ไหนติดเซฟเจ้าเพชร วางบอลเร็วมาที่ทางด้านพี่เอ็ก
ฟิวฟิวฟิวประตูชื่อฟิว
พี่เอ็กบอกว่าพี่ไม่ชอบอากาศหนาวเลยพี่บอก
แม่ง
เซ็นยึก โอ้โดนไปอีกแล้วครับสำหรับเฟลลี่ครับนี่สามประตูต่อหนึ่งไปแล้วครับ โอ้บุกเขาอยู่ดีๆครับจบไม่ได้ เออช่างโก้นี่บอกให้ช่างโก้เดินเดิน นี่เจ้ายาบอกว่า สบายมากครับนี่ปัดมือเดียวออกไปเลย
อย่าเปลี่ยนใครสาม
ยังไม่รู้คนไอ้นี่ เรียนอยู่นั่นแหละ
อันนิกอ่ะ
ยกมาเสาสองให้ทางด้านพี่นิกก็ยังไม่ดี
พี่นิก พี่นิกพี่
เข้าไปเข้าไป
มาดีดมาอีกแล้วยังทางด้านอัดอัดอัดเอาไม่ใช่อัดแอร์ซิ่งอัดแอร์ซิ่งอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่าเปลี่ยนมันออกนะถ้ามันเห็นมันอยากลงอ่ะ
อัดแอร์ซิ่งอยู่ไหนโอ้ยออกมากินเบียร์ เอาละครับอยู่ที่ทางด้านเจ้าปอณัฐวัฒน์ ให้มาแดนกลางจากทางด้านพี่ขุนเดช แล้วก็เปลี่ยนมาที่ทางด้านเจ้าปอตามมาตั้งป้อมใส่ซ้ายโก้ โอ้โห ยังติดเซฟทางด้านเจ้าเพชรครับนี่ไม่รู้ว่าจะเข้าตาทางด้านจ่าเพชรหรือไม่สำหรับผู้ประตูผู้รักษาประตูคนนี้
โอ้เป็นผมไม่เปลี่ยนหรอกผมวิ่งเลยวิ่งจบเลย
<laughs> แม่ ผมบอกแล้วต้องจับตาดูผู้รักษาประตูคนนี้ให้ดีๆยกมาที่เสาสอง เกี่ยวไม่ติดครับปล่อยบอลตกทางเจ้าปอตั้งป้อมแล้วจะจบได้ไหมใส่ซ้ายโก้ ยังติดผู้เล่นบอลนี่แหละครับครับศีรษะอยู่ตรงด้านมิกตระกูลแสงมิกตระกูลแสงใจร้อนเกินไปครับแม่แกใจร้อนครับเห็นผู้รักษาประตูออกมาไกลบอกว่าขอลองสักหน่อย แล้วก็ใส่ขวาเรียบร้อย ตัวทีเด็ดมาแล้วเว้ยเอามากินเบียร์ <laughs> เป็นนักกีฬาที่ เล่นกับแก้วบ่อย เล่นกับแก้วเก่งสำหรับอันแอร์ซิ่ง บอลไม่ค่อยเท่าไหร่ เมาอย่างเดียว
กองหลังยกเลยเด้อยกไปฝากไอ้อันยก
เป็นลูกทุ่มครับ น้องพีมแม่ยังไม่ผ่านจังโก้เอ้ยไปเตะโน่นทำไม เอ้ยจังโก้รังแกเด็กเอ้ย เอาละครับอยู่ที่ทางด้านตัวยะ ตัวยะยัดมาซ้าย ก็ยังติดทางด้านน้องพิมพ์ เป็นลูกทุ่มของด้านเจ้าป๋อ ทุ่มมาที่ทางด้านกัปตันขุนเดชโยกขวาแล้วแม่คืนไปที่ซ้ายอย่างทางด้านณัฐวัฒน์คืนมาที่ จังโก้แม่ตอกสตีนเอ้ยตอกสตีนให้เจออัดเอซิงอัดเอซิงอัดเอซิงแล้วก็ยกจัดปั๊บพับพุบพับแล้วก็เลี้ยว แล้วก็ลอย โอ้ เขาบอกว่ายิงเข้ามันง่ายเกินไปยิงออกดีกว่าเว้ย เว้ยยิ่งกว่ายิ่งกว่าโจสามหลาอีกใช่ไหมจะต้อง เออ อันนี้อันสองหลา แม่แกยิงคลิปไปได้ยังไงวะนะข้ามคานออกตั้งไกลเลยเว้ย วันนี้เรามีไลฟ์สดทุกคู่ครับนี่จากเพจทางด้านจังโก้ เอ็น เค Channel ฝากกดติดตามที่ช่องทางด้านจังโก้ครับนี่ YouTube ใช่ไหมอ๋อ YouTube เฮ้ยนึกว่า YouTube มีสองเพจครับ YouTube ครับเบนซ่า Channel แล้วก็ เอ็น เค Channel ครับนี่จะลง ย้อนหลังให้ท่านดู ไลฟ์สดน่าจะเป็นเพจจังโก้ใช่ไหมเพจจังโก้ใช่ไหมโก้โอเคไลฟ์ทุกคู่ใช่ไหม อ่า นี่กดไลค์กดติดตามได้เลยครับวันนี้ครับมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์ พูนซับลีกห้าวันนี้ครับ เรามีตกชั้นไหมปีนี้ น่าจะมีเนาะเพราะว่าทีมครบแล้วแฟนลี่ส่งไม่ทัน <laughs> สองทีมนี้ส่งไม่ทัน น่าจะตกชั้นสองทีม อาจจะพับพับพับมา ดูเลยศีรษะก็ตุนตุนตุนศีรษะเออ บอลน่าจะโดนหน้าเออแพ้สนามครับแพ้ประจำทีม เอออย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นอันตรายศีรษะเออ เขาบอกว่าโดนหมัดยังไม่เจ็บเท่าโดนบอล โดนแข้งก็โดนมาแล้ว <laughs> แข้งเมีย <laughs> ยกมาเสาสอง โอ้พี่เอกบอกว่าโอ้โหแล้วก็ ผู้ตัดสินให้เชิญสัญญาณนกหวีดโอ้ครูบอลไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่าเพิ่งออกจากสนามนะครับทั้งสองทีมนะครับ เราจะมอบถ้วยรางวัลนะครับก็เป็นทางด้านทีมงานเจฟเปิลอาหารตามสั่งเป็นฝ่ายชนะทางด้านแฟนลี่ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งใช่ไหมโอเคครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
แม่งเอ้ยก็เลยหยุด เออรำคาญเว้ยสองคนนั้นพูดเลย
เรามี มาแล้วน้องฟ้าใช่ไหม
ยิงสามลูกแรกอยู่
ชื่อน้องอะไรครับ พี่ลี่
ลูกนี้มันเซฟได้
พี่ลี่ชื่อน้องอะไรเอ่ย